หากท่านผู้ชมกำลังรับชมคลิปนี้หรือคลิปไหนๆอยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มันดีหรือถูกใจขึ้นมานะผมก็สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์ใต้วิดีโอกันได้นะครับผมนะฮะแล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับคนที่กด Subscribe แล้วนะฮะก็อย่าลืมไปกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดติดตามผลงานชิ้นใหม่ๆของผมนะครับตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับ โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับจะมาทำคลิปอะไรจะมาทำคลิปรีวิวนะครับ Resource Pack Add-on นะครับผมนะที่ทำให้ตัวเกมที่ทำให้เกมของคุณนะเป็นภาษาไทยนะผมนะฮะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมนะฮะ ก็ทำให้เกมภาษาไทยปกติมันจะอ่านยากแต่คราวนี้มันอ่านง่ายขึ้นนะครับผมนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับก็จะไปดูผมแล้วก็รวมทั้งอันเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้ ตัวเกมของคุณเป็นแบบ PC UI ด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับอันนี้ทำโดย @Flameza นะครับผมนะฮะโดยเขาได้ใช้ฟอนต์ของพี่แบงค์นะครับผมนะฮะก็เป็นพี่ Bankmali นั่นเองนะก็เป็นคนที่ทำฟอนต์ออกมาส่วน Flameza ก็เอามาแปลแล้วก็เอามาทำ PC UI นั่นเองนะครับผมนะฮะผมจะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับนี่ผมเป็นพวกตั้งค่าต่างๆครับผมนี่ก็จะเป็นแบบ ภาษาไทยนะผมนะฮะนี่แบบนี้นะฮะก็สังเกตได้จากสีของปุ่มด้วยนะครับผมเห็นว่าสีปุ่มจะเป็นแบบของ Windows 10 ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ผมชอบนะจริงผมเป็นคนชอบปุ่มแบบเนี้ยมันสวยดีนะครับ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของ PCU ไปดูส่วนของ PC UI กันเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้ส่วนแปลไทยส่วนใหญ่ก็แบบก็แปลได้ดีอยู่แล้วนะผมนะฮะแปลได้เกือบหมดเลยนะครับผมนะฮะยังมีบางส่วนที่แปลไม่ได้นะครับผมนะฮะก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรผมบางอย่างก็ไม่ต้องแปลก็ดีไว้แล้วผมนะฮะ อันนี้เขาแปลไว้นะครับ โอเคเราจะไปดูในโลกแล้วกันนะครับผมนี่ผมได้สร้างโลกเอาชีวิตรอดไว้นะครับผมนะฮะจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงครับผมนี่ขณะหน้าเวลารอโหลดสร้างโลกเนี่ยเป็นภาษาไทยเลยนะฮะเป็นที่ดีมากๆนะครับ โอเคครับผมนี้มาแล้วนะครับนี่ก็สังเกตว่าหัวใจกับแท็บ Hunger ของเราจะอยู่ด้านล่างนะครับแบบเป็นแบบใน PC เลยนะครับก็จะเหมือนว่าเก็บว่ามันเหมือนมากนะครับผมนะฮะผมยิ่งใช้ controller มันยิ่งแบบดูไม่ออกเลยครับคิดว่าผมเล่นใน Windows 10 เลยล่ะสิใช่ไหม แหมจริงเล่นในโทรศัพท์นี่แหละโอ้นะฮะรวมทั้งนี้ครับผม UI ของเราก็จะเป็นแบบในคอมแล้วนะฮะนี่นะฮะนี่แบบนี้ นี่ฮะเป็นแบบในคอมเลยนะฮะสุดยอดนะผมนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนนะครับที่มันยังไม่ได้เป็นแบบในคอมนะอย่างเช่น โต๊ะ craft นะครับผมนะฮะนี่ยังเป็นแบบของ PE นะครับรวมทั้งกระเป๋าเรานะครับผมนะฮะที่เป็นแบบ PE นะผมนะฮะ คิดว่าสาเหตุก็น่าจะเป็นแบบว่าเพราะว่าคนที่เล่นในPE บ่อยๆนะผมจะจำวิธีการ craft ใน PC ไม่ได้นะครับผมนะฮะก็อย่างพี่แบงค์เคยบ่นอยู่เหมือนกันเล่นไหมครับจำวิธี craft PC ไม่ได้ทำไงดีอะไรอย่างนี้นะผมก็ใช้ PC UI ปุ๊บเขาก็ลืมไปเลยนะผมว่ามัน craft ยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ คนทำก็เลยเก็บแบบนี้ไว้เก็บไว้ตรงหน้ากระเป๋าของเรากับหน้าของโต๊ะ craft เป็นแบบ PE ไว้นั่นเองนะครับผมก็คิดว่าเป็นสาเหตุนี้นั่นเอง ทีนี้เราจะไปดูในส่วน Creative กันบ้างนะครับผมนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ เอานะครับผมนี่ก็เป็นในโลกนะครับนี่ Survival จะสังเกตได้ว่าผมแถบพวกแถบ Hunger แถบหัวใจหรือชุดเกราะก็เจนก็จะมาอยู่ข้างล่างนะครับเหมือนในคอมนั่นเองนะครับนี่นะฮะ แล้วก็นะครับพวกสิ่งของต่างๆในเกมของผมนี่นะฮะอย่างเช่นหีบนะฮะหรือเตาเผาของผมนะจะเป็นแบบ PC แล้วนะครับจะให้อุปกรณ์ เกือบทั้งหมดนะครับเป็นแบบ PC แล้วนะผมยกตัวอย่างแค่2อันนี้พอนะผมนะฮะแล้วก็มียังมีบางอย่างที่ไม่ได้เป็นแบบ PC นะครับอย่างเช่น โต๊ะ craft กับกระเป๋าของเราผมมีแล้วก็กระเป๋าครีเอทีฟนะจะมีอยู่3อย่างด้วยกันที่ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะครับสาเหตุผมคิดว่านะครับเพราะว่าคนเล่นใน Minecraft PE นะครับแบบบ่อยๆอ่ะจะจำวิธี craft แบบ PC ไม่ได้ครับผมนะฮะก็คือมีของปุ๊บกดเลยอ่ะคือแบบ ได้ส่วนผสมครบแล้วก็กดได้เลยอย่างเงี้ยก็มันก็เผื่อจะจำไม่ได้ผมมัน craft ยังไงนะฮะอะไรอย่างงี้เพราะมีคนมีประสบการณ์มาแล้วคนรู้จักผมเองพี่แบงค์นั่นเองนะฮะจำวิธี craft ของไม่ได้นะฮะอ่าฮะ อะไรแบบนี้นะฮะโอเค เขาก็เลยพี่ว่า แอฟเฟมก็เลยเก็บในส่วนของหน้านี้เอาไว้นะผมนะฮะให้เป็นแบบ PE เอาไว้นั่นเองนะครับทีนี้เราจะมาทดสอบเกี่ยวกับบั๊กกันก่อนนะผมนะฮะบั๊กเดิมนะฮะไม่รู้เขาแก้ได้หรือเปล่าเห็นบอกเขาแก้ไม่ได้เหมือนกันนี่จะมาลองดูกับเผื่อเขาแบบแก้ไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะฮะนี่ เวลากินแอปเปิลทองผมจะลองดูว่ามันมีบั๊กไหมฮะ โอเคลองกินนะ โอเคครับผมยังมีบั๊กเหมือนเดิมไม่เคยนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะผมนะฮะโอเคนี่ยังเป็นบั๊กใน Minecraft แปลไทยอยู่นะผมนะฮะ Minecraft PC GUI อยู่นะครับผมนะฮะก็มันก็เป็นบั๊กที่แก้ไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องโวยวายนะผมนะฮะโอเค ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของหน้าต่าง Creative กันบ้างดีกว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน game mode เป็น Creative แล้วนะครับทีนี้ไปดูกระเป๋าที่ผมบอกว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนยังเป็นแบบเก่าอยู่นะครับผมนะฮะเนี่ยกระเป๋าเรานะครับยังเป็นแบบP ยังเป็นแบบ PE ยังเป็นแบบ PE อยู่นะครับผมนะฮะนี่นะฮะเห็นไหมฮะ ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะครับผมนะฮะเผื่อใครบางคนอาจจะจำวิธีการหาหรือมันเลื่อนยากอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมก็เลยทำแบบ PE เอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยผมนี่ชื่อเอฟเฟกเองก็จะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับผมนะผมลืมให้ดูเลยตรงนี้นะฮะโอเคนี่ก็เป็น เรียนรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับ Minecraft PC UI แปลไทยนะครับใน Minecraft เวอร์ชัน 0.16.0 นะครับผมนะฮะที่ผมก็จะมาทำการคลิปสอนลงในเป็นการต่อไปครับผมนะฮะโอเคไปดูวิธีการลงกันเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลงนะครับผมนะฮะ PCUI Add-on นะครับผมนะฮะนี่ก็ผมก็ได้โหลดมาเสร็จแล้วนะครับผมคุณต้องไปก็คือภายหน้านี้นะครับผมนะฮะจากนั้นไปที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของคุณนะครับ จะพบว่านี้ครับผมไฟล์ PCUI จะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะเป็นชื่อนี้ครับผมนะฮะ สิ่งที่คุณต้องทำนะฮะมันง่ายเหลือเกินนะครับผมนะฮะมันง่ายมากสิ่งคุณทำก็คือกดไปที่ไฟล์นี้ครับผมนะฮะ จากนั้นนะฮะตัวเกมนะครับก็จะเด้งขึ้นมานะครับผมนี่นะฮะเนี่ยก็พบว่าเนี่ย task ก็ตัวเกมนะครับก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เพื่อทำการที่จะ import เจ้าPCUI เข้าไปนะครับกรุณารอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมนี่ก็ถ้าคุณ import สำเร็จตรงนี้ก็จะขึ้นมานะผมเป็นแท็บล็อกนี้ขึ้นมาผมนะฮะ จากนั้นคุณไปที่ setting นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ global resource นะฮะ จากนั้นก็ไปที่ก็จะพบว่านี่ครับผมนะฮะ PC UI Look Like More PC by Flameza ก็ตรงนี้กดเข้าไปผมเพื่อให้ Resource Pack นี้ทำงานนะฮะ จากนั้นกด ปิดไปนะครับผมนะครับ ทีนี้ก็รอครับผมนะฮะ จากนั้นนะครับให้คุณทำการออกจากตัวเกม Minecraft ไปเลยนะครับผมนะฮะ ออกปุ๊บ ปิด task มันด้วยนะผมนี่ออกไปจาก task นี้เลยนะครับผมนะฮะ จากนั้นเข้าไปที่เกม Minecraft มาอีกหนึ่งรอบนะครับ
โอเคครับผมนี่ก็เป็นขั้นตอนอันเสร็จสิ้นนะฮะในกรณีที่คุณลงไฟล์จากนั้นคุณจะพบว่ามันเป็นตัวเกมภาษาอังกฤษใช่ไหมคุณไปที่ setting นะแล้วก็เปลี่ยนภาษาเองนะฮะได้เลยนะผมนะฮะเพราะว่ามันเป็นภาษา ไทยที่เพิ่มเข้ามาไม่ได้แบบลงทับอะไรอย่างนี้นะผมนะฮะ แต่ผมนะฮะสมมติว่าคุณเข้า setting ไปนะครับปรากฏว่าเข้าไปที่ language นะครับปรากฏว่าอ้าวภาษาไทยอยู่ไหนพี่ไม่เห็นมีเลยนะฮะอันนี้ก็จะมาสอนด้วยนะครับผมว่าทำยังไงนะถึงจะมีตัวภาษาไทยขึ้นนะครับผมนะฮะ ทีนี้คุณต้องทำฮะออกไปจาก Minecraft นี่เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอาเกม Minecraft PE ของคุณนะฮะ ออกจาก Task ไปด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ไปที่ FBS Explorer
จากนั้นให้ไปที่ไฟล์mod add-on ของคุณที่เป็น .mcpack นะครับผมนะฮะจากนั้นให้กดค้างนะครับ แล้วกดเปลี่ยนชื่อนะครับผมนะฮะเปลี่ยนจาก mcpack เป็น .zip นะครับผมนะฮะใครจะรู้คุณนะผมจะทำอะไรใช่ไหมแล้วกดตกลง กดค้างที่ไฟล์ zip นี้ จากนั้นกดไปที่เพิ่มเติมแล้วก็แตกไฟล์ไปที่ จากนั้นเลือกเส้นทางเองนะครับแล้วก็ไปที่ SD card เลือกไปที่ SD card จากนั้นก็ไปที่ Games Mojang Resource Pack นะครับ จากนั้นให้คุณสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาผมตั้งชื่ออะไรก็ได้ผมจะตั้งว่า PCUI นะผมนะฮะ PC GUI แล้วกัน GUI นั้นกดตกลงแล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์นี้แล้วก็กดตกลงนะครับผมนะฮะทีนี้กดตกลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็รอให้มันแตกไฟล์จนเสร็จนะครับผม จากนั้นให้ไปที่SD card และไปที่โฟลเดอร์ Games Mojang นะผมนะฮะแล้วก็ไปที่Resource Pack นะครับจากนั้นให้ลบ IMCBE zip นี่ออกไปเลยนะผมลบออกไปนะฮะไม่ให้มันทำงานซ้อนทับกันนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ออกจาก ES Zip Viewer ครับผมนะ ES Explorer ผมนะแล้วก็เข้าไปที่ตัวเกม Minecraft นะครับ แล้วทีนี้ก็รอให้ตัวเกมมา ทีนี้พอตัวเกมเรามาแล้วเราไปที่ setting นะครับผมนะฮะและให้เราหาเข้าไปที่ language นะฮะก็จะพบว่านี่ครับผมตัวภาษาไทยก็จะขึ้นมาแล้วผมก็กดติ๊กติ๊กถูกไปนะครับตรงนี้นะฮะนี่มันติ๊กไว้จากนั้นก็กดออกครับผมนี่ที่เรียบร้อยก็จะเป็นวิธีการเสร็จสิ้นจริงๆแล้วสำหรับวิธีการลงนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากกด Subscribe สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ